สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มือนี้พาท่านผู้ชมครับ เดินทางเนาะพี่น้องมารับชม ต่องวดครับ ปู่ศูนย์ห้าเนาะครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ เดินทางมาหอดมาถึงแล้วเนาะพี่น้องครับโอ้กับงวดที่ผ่านมากันน่าเสียดายนะครับเนาะ ครับผม ครับเอา ครับเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกัน มารับชมต่องวดนำกันเนาะพี่น้องเนาะครับเนาะเขามาหลายงวดแล้วครับนะครับเนาะเอางวดนี้ปูจะเน้นจะย้ำชุดใด งวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ ครับปูให้ศูนย์เก้าห้ามีศูนย์เก้าสามน้ำพี่น้องของปูแต่ว่าของบ่าวเถาปูบ่ได้เขียนให้เนาะพี่น้องเนาะ ครับผมมารับชม มาฟังนำกัน โอ
โอ้ยมีแต่ขี้แม่งอันนี้
้ ขี่อ่าแม่งไม่บ่ปู
แม่งอัน
แม่งยังกว่าครับผมแม่งเขียว
เขียวแม่ง
แม่งหลายบ่ปูยังมาแรงยังคืน
โอ้ยมาจอมไฟ
เอาครับผม กราบนมัสการครับปู
อ่าเจริญพ
ครับผม
รจ้ะ
<coughs> รับชมตองหวดน้ำกัน
สองสูตรที่บาน
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
สองสุดปะปู ครับ
อาเจริญพรลูก
ค่ะสาธุค่ะปู่
โอ้งวดที่ผ่านมานะปูเนาะปูบริจับไอ้
นะ
ปูจับให้ผมใต้
สองมันอันนี้จับเลขสองสูตรนี้มัน
บริจับ ปูจับสองเก้าสามใส่นะปูบริจับศูนย์เก้าเอ่อศูนย์เก้าสามให้นะปูเนาะ
เออ
กับศูนย์เก้าห้าพี่น้อง นะครับเนาะต่องวด
นี่ได้ชุดมาใหม่ใช่ไหมชุดเต็ม
<coughs> มาเป็นยัง ชุดเต็มมาปู อืม
ชุดชุดหนึ่งนี่มันได้ เจ็ดแปดหนึ่งสอง
ครับ
บาทมันนี่สามสี่หนึ่งสองมันส่วนกันที่หนึ่งกับสอง
ชนกันหนึ่งกับสอง
อืม
ครับ
นี่นะ
เอาปูจะตัดให้คือเก่าเนาะปูเนาะ
อืม
เอาคัดให้เอาเบิ่งสูตรเต็มสูตรอันนี้น้ำปูไปก่อน
ตัดออกมา
ตามสูตรปูเหมือนเดิม
สูตรเต็มไปซะก่อน อ่า มาเว้ยมาหอดมาเอาเลย
ฮ้อนปูครับ
วิ่นในวางหนึ่งฉีดยาหาหมอ
ครับจังว่าครับเพิ่นว่าไปเบิ่งไปเบิ่งปูแหน่เพิ่นปรับปูบ่สบายเป็นจังได้ท่านเพิ่นปูไอ้
วิ่น
ปูอ่ะ
เจ็ดสอง
ครับผม
ค่ะ ได้ยินแต่ว่าปู่บ่สบายค่ะปู่
ความดันบ่ปู
จักยังมันละเมื่อยห่อนล้าลงมัน
อืมอากาศมันร้อนคักเนาะปูเนาะ
อืม
อืม มื่นตาก็บ่ได้ <laughs> หลับตาไว้แม่โอ้ยว่าซั่น
ครับผม
โอ้วินติค่ะ
เป็นวินไหม
ครับปู
ฉีดยาหมอฉีดยาให้สองเข็ม
อืมเอาปู
ไข้ละบ่แม่นค่ะปู่
เออไข้อยู่มื้อเช้าน้องแนงขึ้นอีกแล้วยาแก้วินอีกสองเม็ดนอนบัด
ครับ
มันจะตื่นได้นี่ มันเฒ่ามามันก็เป็นแนวละสังขาร
ครับปู
อืม สังขารไม่เที่ยงเพิ่นว่า รูปธรรมนามธรรม เรียกคือกันล่ะ
อืม
ไม่เที่ยงมีเข้ามีหลุดคือกันล่ะ
มีเขามีรถเนาะปูเนาะ ครับ
ก็เพิ่งรุดเนาะค่ะปู่
มันก็เป็นทุกขังอนิจจังคือกันหมดนั่นแหละลูกหลานเอ้ย เอาความหวัง
เอาความหวังเนาะปู
ความหวังความอยาก สักวันสักวันคือกันนะเฮาก็ได้
ครับ
อืมเอาเริ่มบาดนี้ ศูนย์เก้าศูนย์สาม
เก้าศูนย์สามปู อย่าลืมใส่อ่านี่นะปูอ่าวันที่ปู
โอ้นี่หนึ่งมิยอ
ที่หนึ่งมิยอ
แล้วก็โลโก้ปู่นำค่ะ
โอ
ศูนย์ห้าครับผมหนึ่งมิยอหกหก
้ มิยอ หกหก
ครับผม ตัวนี้ในปูปูศูนย์ห้าครับผม
อืม
นี่ เอฟ ซี เพิ่นเห็น
อืม
นี่แหละครับผม
จัมโบ้
จะมาใส่ยาปูนี่ละงวดนี่
<laughs> จัมโบ้ดิ
<laughs>
เอานี่เบิ่งเดี๋ยวกันเอาศูนย์ตัวตัวนี้
ครับ ศูนย์หนึ่งห้าโอ้
โอ้
ตัวงาม
สวยอยู่แล้ว
หนึ่งสองเจ็ด ครับ สองสามเก้า สามสี่ หนึ่ง สี่ห้า สาม
งามดีดอก
ห้าหกห้า
ตัดบ่ได้เรียก
หก เจ็ด เจ็ด
เราไม่อีกที่มัน
เจ็ด แปดเก้า
งามบ่เจ็ดแปดเก้า
สเตทเลย
แปด
งามบ่
เก้า
อืม
หนึ่งเอาโอ้
จวดจวด
ครับ
เฮ็ดบาดนี้
<coughs> สามตัวแนมนะพี่น้องเด้อหามักผู้ใดมักอ่าตัวชุดสามตัวผู้กะ จัดไปเลย ครับเนาะสามเลขท้ายสามตัวผู้ว่าหาลอตเตอรี่ไว้ เจ็ด แปด เก้า
มาทุกงวด <laughs>
โอ้มาถูกงวด เก้าห้านี่ละ
พระเอกมาทุกงวด
ล่างจะเป็นเก้าห้าบนจะเป็นศูนย์ห้า
มาทุกงวด เปลี่ยนกันกับสามเก่าว่างวดนี้
พี่น้องงวดนี้ล่างเก้าห้า บนศูนย์ห้า
<laughs> ปีเป๊ะดิ
เป๊ะๆเลยปู จะออกสายยาปูนี่ละศูนย์ห้าเนี่ย
ปีเป๊ะ อึดเอา มันมี เจ็ด มีแปด มีหนึ่งมีสองนี่สูตรนี่
ครับ
สูตรนี้ก็มี สาม มีสี่ มีหนึ่ง มีสองคือกัน
ครับชนกันที่หนึ่งกับสองนะปูเนาะ
ส่วนที่หนึ่งกับสอง
หนึ่งกับสองมาแรงถ้าวิ่งวิ่งตัวใดปู
หนึ่งกับสอง หนึ่งกับสองตัว
วิ่งหนึ่งกับสองเล่นมาถ้าวิ่ง
เออ
เขียนวิ่งเส้นนี้นะปูนี่ ใส่ทั้งนานะ
วิ่ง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 ว่ะ
อ่า วงนะครับปูหนึ่งกับสองเนี่ย
วิ่งก็วิ่ง
อืม ครับหาผู้เพิ่นมักเลขวิ่งให้เพิ่นเพิ่นจะรู้ว่าตัวนี้
อืม
ครับ เอา ปูจับคู่ให้
เอาชุดเต็มไปก่อนเนาะ
เต็มขึ้นจะลายแต่ปูเอาชุดเต็มเลยบ่
เอาจังให้เบิ้งหาผู้ก็เจ้ามากตัวใดนะก็อยู่ในนี่แล้วจัง
ครับผม บ่ตัดออกบ่ตัดให้เลยบ่ปู
ตัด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 อยู่ตัดอยู่สิตัดแยกออกมาอยู่
ครับ
เอาสามห้า เห็นบ่
ครับ
สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า
ครับเอาหลักสาม
สี่ ห้า สี่หก
ครับ
สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า
ครับ
เนี่ย
อืม
อันก็หนึ่ง หนึ่งห้า
นี่ชุดเต็มนะพี่น้องเด้อ
หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้าเพราะว่าตัวนี้มันดัง
ครับ
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้ามันทำกับตัวนี้ มันก็สอง
ครับ
สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า เอา
ชุดเต็มสิมี
อ่า
ชุดเต็ม
อยู่ยี่สิบคู่แม่นบ่ค่ะปู่
บ้านเขาก็มาส่วนกับส่วนนี้เด้มันมีตัวใดเนี่ย
ครับอืมจับออกมาใน
ค่ะ
จับออกมาเขามาส่วนกันนี่มีหนึ่งห้า
ปู ครับ
ค่ะ
หนึ่งห้า
อ่าตัวที่เน้นนะปูเนาะ
ชนได้นี่เนาะชนนี้เลยเนาะ
อืม เขียนตัว
นี่หนึ่งห้า
อ่าครับอ่าตัวที่คัดออกมามีหนึ่งหา
สองเจ็ด
ครับ
สามเก้า
ครับ
ตัวนี้ประมาณกันเพราะมันมาอีกตัวนี้แล้ว
แม่นปู
ห้าสาม หกห้าเจ็ดเจ็ด แปดเก้าเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งปู
อืม
ตัวนี้ก็งามปูนี่จับใส่ไปนำในปูนี่
กับสามเจ็ด
นี่ครับผมว่าตัวนี้งามปู
ส่วนส่วนสี่ติดว่าสามเจ็ดสามแปดนี่ก็ สามเจ็ด ชุดบนนี่นี่
ตัวนี้ปูนี่งาม
เก้าห้าจี
แม่น
บนเขียนไว้ก่อน
เป็นชุดบนบ่ค่ะปู่
ส่วนมากมันจะเน้นบน
ส่วนมากจะมาบนชุดเต็ม
ค่ะอืม
ส่วนเน้นบน แล้วก็แปดสี่มีว่ามีแต่สี่แปด สี่แปด
ตรงกับสูตรสี่ทิศเนาะค่ะ
เก้าห้าที่แบบนี้
ครับ
เก้าห้ามันมีสี่สี่เก้าเก้าห้ามันใกล้กัน อันนี้มันมาส่วนแค่นี้นี่เนาะซุ่มนี่เนาะ
ครับ
ค่ะ
อืม เอาเอา เก้าห้ามาอีกก็ได้อืม
มาเอา ชุดตัดมาให้แล้วเนาะท่านผู้ชม
เออ
เอฟ ซี ก็จะมาโอ้ปู
สี่เก้านี่ละหามันลงมาอีก
ได้ปู
<laughs>
อ่า
ใส่คาถา
เอาสามตัวได้ปูมาจับบ่ชุดสามตัว
ครับเดี๋ยว อยู่ในนี่ละคือเขาละ แนมได้คือเขา อืม
เอาพี่น้องเนาะ
รวยรวยรวยเนาะค่ะ
รวยซุปเปอร์รวย รวยไม่เลิกเด้อหา ลงคาถาแล้วสามตัว แปดเก้าหนึ่ง
เขียนใส่นี่ก็ได้ปูตรงนี้ เขียนตรงกลางไว้เลยเขียนทับไปเลยปู
เนาะ อืมเพราะว่ามันอันนั้นว่าซั่น
ครับ
หนึ่งสองเจ็ด
โอ้หลายเลยพี่น้องได้วันนี้เดี๋ยวจัง
อืมมันสีตาไล่
ครับ
อืมมันต้องแยกเป็นใบแล้วเขียน วัดไปเขามายังไทยอันนั้นไหมเขียนคาดออกจังสิ อันนี้ชุดเต็ม
เอา
ค่ะ
ชุดนี้มันชุดเต็มนี่แล้วสิขีด
อ่าขีดนะปูสีแดงขีดออกนะปู
ขีดอะไร ขีดให้มันนั่น
ครับแยกแยกชุด
มันสิไล่ตา
ไล่
เข้าใจอืมเอฟ
มันหลาย เอฟ ซีจะว่า
ซี เมื่อไหร่เดี๋ยว
หลายเพิ่นกะโอ้มันหลายโพดปูจักจะ
เออ
อ่า
อันนี้ชุดตัดนี่
อ่าชุดตัดเน้นตัวไหนเอาว่าเป็นหยังปูบ่ต้องเขียนก็ได้ปูอ่าชุดเน้นนี่เขียนว่าเน้นชนเน้นเขียนเน้นเส้นนี้ก็ได้ปู
เออเออ เน้นบ่
อ่าน่ะชุดเน้นเอาปูจะเน้นจะวงตัวไหน
เน้น นะเอา
หนึ่งห้า
สามเจ็ด
ครับ
เก้าหนึ่ง
เลยค่ะเก้าหนึ่ง
มีบ่
จ้ะ
กลับเอาเด้อกลับเอา เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
เอาปูเขียนวงนี้ชุดเต็มไหมนะครับเขียนปากกาแดงชุดเต็มนะปู
ประมาณนี้ ชุดเต็ม
เอฟ ซี เพิ่นจะงงนะครับว่างวดนี้โอ้คือ
ไล่ตาทีเดี
คือไล่คือหลายแท้นะครับท่านผู้ชม
ชุดเต็มชุดเต็มเออ
เอาพี่น้อง
ชุดเต็ม
นะครับท่านผู้ชม นี่ครับเบิ้งชุดเต็มเอาได้อพี่น้องได้ออันนี้สูตรสี่ทิศทามักสูตรสี่ทิศแค่สี่คู่พี่น้อง
เขานี่
สามเจ็ดแปดสี่หกศูนย์เก้าห้านี่ครับผม
ชุดนี้คือกัน
อันนี้ชุดเต็มปู ชุดเต็มจะมียี่สิบคู่พี่น้องแคปเอา
ยี่สิบคู่
ชุดเน้นนี่ชุดที่ปูตัดมาให้จะมีสอง สี่ หก แปด เก้าคู่ นะครับเนาะชุดเน้น
มันชนกัน
นี่ครับชุดเน้นอันนี้ปูเขียนชุดเต็มให้เบิ้งพี่น้อง แต่ว่าปูคัดออกมานี่เหลือชุดเน้นซ้ำนี่อันนี้สามตัวแนม
อืม
วันนี้ เอฟ ซี จะว่าโอ้ปูเต็มหนากระดาษ <laughs> นี่นะพี่น้องนะตัดมาชุดนี้พี่น้องนะครับเนาะบ่าวเฒ่าก็ว่าถ้าชุดนี้มันหลายพี่น้องเนาะ
เนี่ยไม่ตัวไหน
อ่าปูก็เขียนให้เบิ้งซื่อๆพี่น้องตามสูตร นะครับเนาะมีหลักสามหลักสี่หลักหนึ่งหลักสอง นะครับเนาะเต็มชุดนี่ครับชุดเต็มมียี่สิบคู่นะครับชุดตัดออกมาชุดเนียนมากมีหนึ่งห้าสองเจ็ดสามเก้าห้าสามเก้าหนึ่งสามเจ็ดสี่แปดเก้าห้าสี่เก้าชุดสามตัวมีแปดเก้าหนึ่งกับหนึ่งสองเจ็ดนะพี่น้องเนาะปูเน้น หนึ่งห้าเก้าหนึ่งสามเจ็ดเน้นแค่สามคู่ได้อพี่น้องเด้อชุดสามตัวแนมหาซื้อลอตเตอรี่ตัวนี้ นี่ครับ พี่น้องครับชุดนี้เป็นชุดเต็มก็คือหลายได้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะเอาชุดตัดชุดนี้ เอาไปเบิ้งพี่น้องว่ามีถูกตรงใจบ่ตัวใดตรงใจบ่เนาะท่านผู้ชมเนาะแคปหน้าจอครับ เอากราบขอบคุณขอบคุณปูท่านผู้ชมนะครับเนาะครับสุดท้ายนี้ขอทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง เอฟ ซี พอยังไม่ไง
มาหลายตัวมันคือไล่อยู่
ครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับเนาะ
เอาจังโค้งสุดท้าย
ครับเอาพอกันคลิปหน้าแอดมินสวัสดีแอดมินวัฒน์สวัสดีครับ